ออกอากาศได้เพียง 2 EP กวาดเรตติ้งทั่วประเทศไทยไปอย่างถล่มทลายสำหรับละคร พรหมลิขิต ภาคต่อจากเรื่อง บุพเพสันนิวาส ซึ่งเรื่องนี้นางเอกมากฝีมือเบลล่าราณีควบ2บทบาททั้งพุดตานและแม่นายการะเกด เกศสุรางค์เรื่องนี้ทีมผู้จัดแคสติ้งได้ดีมากเพราะได้น้องนีน่าเด็กหญิง ณัชชาพาโดวันมารับบทเป็นพุดตานตอนเด็ก ซึ่งแฟนละครต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าเหมือนกับเบลล่าสมัยเด็กๆเป๊ะ แถมสาวน้อยยังสวยเก่งมาก ความสามารถ ผ่านผลงานในวงการมาแล้วมากมายทั้งงานแสดงถ่ายแบบถ่ายโฆษณา ออกอากาศได้เพียง 2 EP กวาดเรตติ้งทั่วประเทศไทยไปอย่างถล่มทลาย สำหรับละคร พรหมลิขิต ภาคต่อจากเรื่อง บุพเพสันนิวาส ซึ่งเรื่องนี้นางเอกมากฝีมือเบลล่าราณีควบ2บทบาททั้งพุดตานและแม่นายการะเกด เกศสุรางค์เรื่องนี้ทีมผู้จัดแคสติ้งได้ดีมากเพราะได้น้องนีน่าเด็กหญิง ณัชชาพาโดวันมารับบทเป็นพุดตานตอนเด็ก ซึ่งแฟนละครต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าเหมือนกับเบลล่าสมัยเด็กๆเป๊ะ แถมสาวน้อยยังสวยเก่งมาก ความสามารถ ผ่านผลงานในวงการมาแล้วมากมายทั้งงานแสดงถ่ายแบบถ่ายโฆษณา